โยคะง่ายๆกับครูจินา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับครูจินาจากช่อง Jina studio yoga คลาสของเราวันนี้จะเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของกระดูกสันหลังไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นหลังตึงข้อสะโพกตึงหน้าขาตึงหรือคนที่ไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนเลยก็สามารถฝึกคลาสนี้ได้ก่อนอื่นเลยฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นกำลังใจให้ครูด้วยเมื่อคุณพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนอยู่ในท่านั่งเลยหยิบผ้าเช็ดตัวขึ้นมาค่ะ อุปกรณ์ที่ครูบอกให้เตรียมนะแล้วนั่งบนผ้าเช็ดตัว เราจะนั่งโดยการหย่อนข้อเท้ามาด้านหน้าหนึ่งข้างแบบนี้แบบสบายๆแล้วทุกคนลองยกตัวขวาซ้าย มันเป็นการกระจายน้ำหนักสะโพกทั้งสองข้างให้เท่าๆกันลงไปที่ผ้า แล้วทุกคนกลับมาตรงกลางมือวางบนหัวเข่าแล้วลองหงายฝ่ามือขึ้น ยืดกระดูกสันหลังขึ้นไปหาเพดาน และไปพร้อมกันค่ะยกหัวไหล่ขึ้นไปหาใบหูไปให้ใกล้ใบหู หมุนไหล่ไปด้านหลังแล้วกดหัวไหล่ลงมันเป็นการหมุนช่วงหัวไหล่และสะบัก รอบที่สองยกขึ้น หมุนไปด้านหลังแล้วกดลง รอบสุดท้ายยกขึ้น หมุนไปด้านหลังแล้วกดลง ค้างไว้งอศอกเล็กน้อยแล้วทุกคนลองหลับตาดูค่ะ เราใช้ช่วงไม่กี่นาทีแรกของคลิปนี้ในการปรับ ลมหายใจ ปรับสติ ปรับสมาธิ สักครู่หนึ่ง ให้รู้สึกว่ากระดูกสันหลัง ยืดขึ้นไปหาเพดาน สูงๆในขณะเดียวกันสะโพกทั้งสองข้าง วางลงไปที่ผ้าเท่าๆกัน ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง อยากให้ทุกคนปรับลมหายใจของเราให้ลึกขึ้น ลมหายใจ ยาวกว่าปกติสักนิดหนึ่ง และสิ่งแรกก่อนที่เราจะเริ่มฝึกคลาสนี้ อยากให้ทุกคน ทิ้งความกังวล ไม่กังวล ปล่อยใจสบายๆ โยคะอาสนะวันนี้ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะทำไม่ได้ มีแต่ว่าเราทำได้มากน้อยขนาดไหน แต่ขอให้ทุกคนยอมรับในสิ่งที่ร่างกายของคุณเป็น แล้วให้โอกาสเขาค่ะ ฝึกสม่ำเสมอ ฝึกบ่อยๆ แล้วเขาจะพัฒนาขึ้น เราดีที่สุดในแบบที่ร่างกายของเราเป็น ลองหายใจเข้าทางจมูก ช้าๆ หายใจออกทางจมูก เข้าและออกนับเป็นหนึ่งรอบลมหายใจ หายใจเข้าให้รู้สึกว่าซี่โครงขยาย หน้าอกขยาย กว้างขึ้น หายใจออก รู้สึกได้หัวไหล่ผ่อนคลาย หน้าอกผ่อนคลาย กระดูกไหปลาร้าผ่อนคลาย หายใจเข้ารู้สึกหลังยืด ขึ้นไปหาเพดานทีละนิด ทีละนิด หายใจออกรู้สึกได้หน้าขา สะโพก หัวเข่า ยืดลงไปหาพื้น ขอตรงนี้สามรอบลมหายใจทุกคน การที่เรานั่งบนผ้าเช็ดตัว เหมาะมากๆสำหรับคนที่ข้อสะโพกตึงหน้าขาตึง เข่าของคุณอาจจะลอยจากพื้นค่อนข้างเยอะไม่เป็นไร ให้เวลาเขาค่ะ ให้ลมหายใจช่วยในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ให้ลมหายใจช่วยในการพาหัวเข่าของคุณยืดลงไปหาพื้น อีกหนึ่งรอบลมหายใจทุกคน ลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ ดีมากค่ะ ทุกคนนั่งบนผ้าเช็ดตัวไว้เหมือนเดิมนะ แล้วเราปรับตำแหน่งเท้านิดนึงคือ ประกบฝ่าเท้าหากันแล้วหัวเข่าจะเปิดออก ให้ทุกคนขยับเท้าให้ห่างจากสะโพกเลย และขยับเข่าขึ้นแบบนี้ แล้วลง ขึ้นแล้วลง ช้าๆนะคะ พยายามไม่เหวี่ยงข้อต่ออย่าเหวี่ยงเขา ทำให้ช้า ดีมาก จับข้อเท้าเลย อ่ะ แล้วให้คุณแค่ยืดหลังขึ้นมา แล้วกดหัวไหล่ลง จับหน้าแข้งก็ได้ค่ะ ความรู้สึกตอนนี้คืออะไร หลังตึง นะ หัวไหล่กดลง สะบักถูกยืดแล้วตอนนี้ กระดูกต้นคอถูกยืด ให้คุณจินตนาการว่า กลางศีรษะของทุกคนตอนนี้เริ่มขึ้นไปใกล้กับเพดานมากขึ้น พอเราพยายามที่จะยืดกระดูกสันหลังขึ้นปุ๊บ หน้าท้องของคุณช่วงสะดือตรงนี้จะเริ่มทำงานแล้ว บางคนแค่นั่งก็ตึงแล้วค่ะ นะ ค้างไว้ ทุกคนจับหน้าแข้งไว้เลย แล้วลองดูสักนิดนึง ไปได้นิดเดียวคือนิดเดียว หายใจเข้า งอข้อศอกโน้มตัวไปด้านหน้า หายใจออกโน้มไปอีกค่ะ เท่าที่คุณไปได้กดสะโพกลงไปที่ผ้าแล้วยกลำตัวกลับขึ้นมาที่จุดเริ่มต้น ได้นะคะ เท้าห่างจากสะโพกทุกคนรอบที่สองไปพร้อมครู หายใจเข้ายืดหลังขึ้นก่อน โน้มตัวไปด้านหน้า แล้วหายใจออกลงไปอีก คล้ายกับว่าเราจะเอาหน้าผากลงไปหาฝ่าเท้า ยกตัวกลับขึ้นมา มันไม่ใช่การโยกนะคะ เป็นการขยับพร้อมกับลมหายใจ ใช้ลมหายใจช่วยเรา รอบที่สาม กดสะโพกติดกับผ้าไว้ แล้วหายใจเข้า โน้มตัว แล้วหายใจออก คุณจะรู้สึกเลยว่ารอบหลังๆเราลงที่ลึกขึ้น ตึงตรงไหน ขาหนีบ ขาใน สะโพก อ่ะ ยกตัวขึ้น อีกรอบเดียว หายใจเข้า ก้มตัว แล้วหายใจออก ลงไปเต็มที่ที่คุณไปได้ ทีนี้รอบนี้เราจะค้างท่าอยู่แค่นี้ได้ ใครไหวยืดแขนไปด้านหน้า ปล่อยคอปล่อยศีรษะสบายๆ เราค้างท่าสามรอบลมหายใจ บางคนลงได้นิดเดียวคือนิดเดียวค่ะ ท่านี้คุณจะรู้สึกตึงบริเวณกระดูกสันหลังส่วนล่างทั้งหมดเลย แล้วข้อสะโพก สะโพกทั้งสองข้างแล้วก็ขาใน ท่านี้เป็นท่าที่ช่วยขับลมในท้องของคุณได้ดีมากๆเช่นกัน หลังตึงปวดหลังเลือดลมไหลเวียนไม่ค่อยสะดวก แนะนำท่านี้เลย ทุกคนค้างท่าด้วยการสามรอบลมหายใจ ตอนนี้ขาในจะตึง สะโพกจะตึงหมดเลย บางคนจะตึงจนถึงหลังส่วนล่าง แต่ถ้าคุณเริ่มมีอาการแป๊บแป๊บเข้าท่าให้น้อยลง ไม่ต้องรีบขยับเข้าไปลึก อีกหนึ่งรอบลมหายใจทุกคน เยี่ยมมากๆ พยุงตัวกลับขึ้นมา แล้วเอามือรวบเข่าสองข้างเข้ามาหากัน ประสานมือกอดเข่าไว้สักครู่นึง เราเปลี่ยนตำแหน่งกันนะคะ ไปที่ท่านอนหงาย คุณจะใช้ผ้าเช็ดตัวเหมือนเดิมได้เลย หรือใครมีผ้าผืนเล็ก เตรียมผืนเล็กไว้ด้วยก็ผืนเล็กมานะคะ อ่ะ แล้วนอนหงายให้ศีรษะหลังศีรษะของเราเนี่ยวางไปที่ผ้าผืนเล็ก ขาจะกว้างประมาณสะโพก แขนอยู่ข้างลำตัวหงายฝ่ามือขึ้น ปล่อยปลายเท้า ปล่อยขา ปล่อยแขนสบายๆ มองตรงขึ้นไปหาเพดานค้างตรงนี้ให้คุณหายใจเข้า หายใจออก ไปพร้อมครูท่าต่อไปรวบขาชิดติดกัน งอเข่าขวาขึ้นมาหนึ่งข้าง ทุกคนประสานสิบนิ้วมือที่หน้าแข้งขวาใกล้กับหัวเข่า สำหรับบางคนที่ตึงมากแค่จับก็ตึงแล้วค่ะ นะ ไปช้าๆเอาเท่าที่ไหว ทุกคนนึกถึงรักแร้ด้านขวา เดี๋ยวเราจะพาเข่าขวา ทิศทางก็คือไปทางรักแร้ด้านขวาหรือหัวไหล่ขวา ไปพร้อมครูหายใจเข้า ดึงเข่าขวาไปทางรักแร้ขวา ดึงเท่าที่ดึงได้แล้วหายใจออก ดึงหัวเข่าเข้ามาอีก เยี่ยม คลายกลับมาที่จุดเริ่มต้นยังจับเข่าไว้อยู่ เราทำเหมือนเดิมนะคะ ข้างเดิมทุกอย่างเลย ทำแบบนี้อีกสองครั้ง ทุกคนลองกระดกข้อเท้าซ้าย ขาซ้ายเกร็งแข็งแรง หายใจเข้า ออกแรงดึงเข่าขวาไปหารักแร้รอบที่สอง หายใจออกดึงเข้าเท่าที่คุณดึงได้ ทุกคนพยายามบีบข้อศอกเข้ามาแนบลำตัว เหลือหนึ่งรอบกลับมาที่จุดเริ่มต้นคลาย ปวดหน่อยนะคะ รอบสุดท้ายหายใจเข้า ดึงเข่าขวาไปหารักแร้หายใจออก ดึงค้างไว้เลยค่ะ เราจะหายใจปกติสามรอบลมหายใจค้างโดยการดึงไว้ ทีนี้คนที่คอบ่าไหล่ค่อนข้างตึง หลังค่อมไหล่ห่อ คางคุณจะแหงนขึ้นไปหาเพดานถ้าคุณไหว ช้ามากๆเลย กดคางลงเล็กน้อย ความรู้สึกตอนนี้คือสายตาจะเริ่มมองต่ำลง หลังคอของคุณจะถูกยืดมากขึ้น ค้างไว้ตรงนี้เลย อีกหนึ่งรอบลมหายใจคุณจะตึงบริเวณสะโพกขวา เยี่ยม ปล่อยมือยืดขาออกไปเลยค่ะ โอเค แกว่งขา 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 ใครที่ปวดปวดหน้าขาหน้าสะโพกนะคะ แสดงว่าคุณอาจจะดึงเยอะเกินไป ดึงแต่พอดีอย่าให้รู้สึกตึงจนเจ็บหน้าขา สลับข้างขาชิดกัน กระดกข้อเท้า งอเข่าซ้ายขึ้นบ้าง ประสานสิบนิ้วมือ พร้อมครูทำสามครั้ง หายใจเข้า ดึงเข่าซ้ายไปทางรักแร้ด้านซ้าย หายใจออก ออกให้ยาวค่ะ ออกให้หมด กลับมาที่จุดเริ่มต้น เตรียมตัวรอบที่สอง อ่า มันจะปวดหน้าขาหน่อยนะคะ หายใจเข้า ดึงเลย ดึงเข่าไปทางรักแร้ด้านซ้าย นั่นคือเราจะไม่ให้เข่าของเราเนี่ยกดทับซี่โครงของเรานั่นเอง หายใจออกดึงอยู่ พยายามหายใจให้ยาวทุกคนอย่าหายใจสั้น กลับมาตรงกลางที่จุดเริ่มต้น เพราะเราหายใจยาวท่าจะทำช้าลง แต่การยืดของเราจะลึกขึ้นค่ะ รอบสุดท้ายหายใจเข้า ดึงเข่า ไปหารักแร้หายใจออก ดึงสุดเลย ทีนี้เราจะค้างตรงนี้สามรอบลมหายใจ ค้างในการดึงเข่าไปหารักแร้ไว้ เหมือนเดิมทุกคนถ้าไหวกดคางลงเล็กน้อยหลังคอเราจะถูกยืด สำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของตัวตึงมากๆตัวแข็งมากๆคุณเอาผ้าที่รองศีรษะออกได้เลยให้ศีรษะราบกับพื้นได้เลย แต่ทำเหมือนกันก็คือเก็บคางนิดนึงให้หลังคอของเรายาวขึ้น อีกหนึ่งรอบลมหายใจค้างไว้ เยี่ยมปล่อยมือยืดขาออกไปเลยค่ะ กลับมาที่ท่านอน วางแขนข้างลำตัวหงายฝ่ามือ ปล่อยขาเลยไม่ต้องเกร็งลองหายใจเข้าหนึ่งครั้ง หายใจออก ไปต่อทุกคนกางแขนออกไปด้านข้างแนวเดียวกันกับหัวไหล่ฝ่ามือเราจะคว่ำลงไปที่พื้น แล้วให้ทุกคนนะคะไปพร้อมครูเอาผ้าออกจากศีรษะเลย จะบอกว่าใครที่หลังตึงอาจจะไปได้น้อยหน่อยไม่เป็นไรเอาเท่าที่ไหวขยับวันละนิดชันเข่าสองข้างขึ้นมา กางเท้าของเราเปิดเท้าประมาณขอบเสื่อโยคะ ขอบเสื่อเลยนะคะ สายตามองขึ้นหาเพดานก่อนแล้วหายใจเข้า ทิ้งเข่าสองข้างของคุณล้มไปด้านขวา พอหายใจออกหันศีรษะ ของคุณ ไปทางด้านซ้าย นั่นคือเข่ากับศีรษะไปทิศทางตรงกันข้าม แค่ไหนแค่นั้น กลับมาตรงกลางสายตามองเพดานเข่าตั้งขึ้นขยับเท้าได้ค่ะขยับสะโพกได้เดี๋ยวเราไปสลับข้างหายใจเข้า ทิ้งเข่าไปข้างซ้ายหายใจออกหันศีรษะมองมือขวา ใครไปได้เยอะจะมองเห็นมือเลย ให้ทุกคนกดนิ้วโป้งมือลงไปที่พื้นไว้ กลับมาตรงกลาง ได้นะคะขออีกสองครั้งหายใจเข้า ทิ้งเข่าไปด้านขวาหันศีรษะมองซ้าย บางคนจะตึงหน้าท้องตึงหน้าขา แต่เป็นความตึงที่รู้สึกสบายในเวลาเดียวกันณตอนนี้ท่านี้เรากำลังให้ลมที่อยู่ในท้องของเราเหมาะกับคนที่แน่นท้องท้องอืดทำได้เลย บางทีอาการแน่นท้องท้องอืดลมในท้องเยอะนั่นก็คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราปวดหลังปวดเอวได้เช่นกัน กลับมาตรงกลางสลับข้างหายใจเข้าก่อนนะคะ เข่าไปซ้ายหายใจออกอ่า มองมือขวา บางคนจะปวดจนถึงหลังเลยหลัง ช่วงกลางประมาณซี่โครงด้านหลังของเรา แต่เรารู้สึกได้ว่าคอบ่าไหล่เราเบาขึ้น มาตรงกลาง พร้อมครูอีกรอบนึง หายใจเข้า เข่าไปขวา หายใจออกมองมือซ้าย ฝ่ามือไม่ลอยออกมาจากพื้น แนบฝ่ามือลงไปโดยเฉพาะนิ้วโป้งมือ กลับมาตรงกลาง มองเพดาน รอบสุดท้ายค่ะ สวยมากๆ หายใจเข้า เข่าไปซ้าย หันศีรษะไปขวา อันนี้หายใจออกให้ยาว กลับมาตรงกลาง แล้วทุกคนไปพร้อมครูนะงอเข่าสองข้างขึ้นมากลางอากาศ ประสานสิบนิ้วมือที่หัวเข่า อ่า ท่านี้จะตึงหลังนิดนึง บางคนจับไว้ก็ยากแล้วให้จับไว้เฉยๆ พร้อมครูนะคะ หายใจเข้า กอดเข่าเข้ามาหาหน้าอกก่อน มันจะแน่นๆท้องนิดนึงแล้วหายใจออกกอดเข้ามาอีกค่ะ เราจะทำอีกสองครั้งคลายกลับมาที่จุดเริ่มต้น อีกสองครั้งหายใจเข้า ดึงเลยกอดเข่า แล้วค่อยหายใจออกอีกทีนึงกอดเข้ามาอีกค่ะ เน้นคือให้กระดูกสันหลังของเราแนบกับพื้นไว้ใครไหวนะ เก็บข้างนิดนึง มองไปที่ปลายนิ้วมือหรือหัวเข่า ไหล่ไม่ยก กดไหล่ลง ไหล่ไม่ห่อ ให้คอเรายาวไว้ ดีมากๆ อีกรอบนึงกลับมาที่จุดเริ่มต้นคลายเข่า หายใจเข้า อ่ะกอดเข่าเลย หายใจออกกอดเข้ามาอีก กอดให้สุด กอดให้แน่น กอดให้ตึง บีบหน้าขาหากันอีกสักนิดนึง เยี่ยมคลายมือปล่อยขาได้เลย ยืดขาไปก่อนทุกคน วางแขนข้างลำตัวกลับมาที่ท่านอนลืมตาไว้ก่อน ปล่อยขาปล่อยแขนของคุณสบายๆ หายใจเข้า หายใจออก ชันเข่าสองข้าง นอนตะแคงแล้วประคองตัวขึ้นมานั่ง เยี่ยมค่ะ เอาผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่มาอีกครั้งหนึ่ง รองไว้ที่ใต้สะโพกของเราเลย นั่งให้สูง หย่อนข้อเท้าลงมาหนึ่งข้าง ได้ไหม อ่ะ ไปพร้อมกันเราจะนั่งขัดสมาธิไว้แบบนี้ โดยที่หย่อนข้อเท้าลงมาหนึ่งข้างที่ด้านหน้า หายใจเข้าทุกคน โน้มตัวไปด้านหน้า มือกดเข่าไว้ สะโพกวางที่ผ้าไว้ หายใจออก เหมือนเราโก่งหลังเล็กน้อย โค้งหน่อยๆ และเอาหน้าผากของเราลงไปหาพื้นทีละนิด ยกตัวกลับขึ้นมาที่จุดเริ่มต้น ยืดหลัง อีกหนึ่งครั้งหายใจเข้า กดเข่ากดหน้าขาโน้มตัวไปด้านหน้า หายใจออกลงไปอีก เดี๋ยวหน้าผากจะหย่อนลงไปเอง เรายกตัวขึ้นมา สลับขา เอาขาอีกข้างหนึ่งหย่อนมาอยู่ด้านหน้า อาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะ อ่ะ สองครั้งหายใจเข้า เกร็งสะดือสูบหน้าท้องนิดหนึ่ง โน้มตัว หายใจออกลงไปอีก แนะนำว่าให้หน้าผากเกือบถึงพื้นพอ เพราะอะไร ถ้าเราพยายามดันหน้าผากลงไปที่พื้นปุ๊บเนี่ย สะโพกเราจะลอยขึ้นมาเยอะ พยายามให้สะโพกมีความรู้สึกว่าสัมผัสกับผ้าไว้ก่อน ยกตัวขึ้น ถอยหนึ่งรอบทุกคน หายใจเข้า โน้มตัว แล้วหายใจออก ยกตัวขึ้น อ่ะ แล้วไปพร้อมครู ตรงนี้จับหัวเข่าไว้ ขายังอยู่เหมือนเดิม หายใจเข้ายืดหลัง ทุกคนนึกถึง ทุกคนม้วนก้นช้อนก้น นะ ให้คุณพอหายใจออกปุ๊บ เกร็งหน้าท้องม้วนก้นกบช้อนก้น ก้มหน้ามองลงมาที่หน้าท้องของคุณ จับเข่าให้แน่นแขนให้ตรง และจินตนาการว่าเราจะม้วน นึกถึงลูกบอลค่ะ กลมๆ เราจะเอาหน้าผากของเราเนี่ยลงไปหาสะดือให้คิดสิ่งนั้น ซี่โครงของเราจะถูกดันไปด้านหลัง สูบสะดือ อีกสองครั้ง หายใจเข้า ขยับสะโพกมาด้านหน้าได้ถ้าไม่ถนัด ม้วนก้น สูบสะดือโก่งหลัง ก้มหน้า มองสะดือค่ะ สูบสะดือ มันจะตึงช่วงหลังบนต้นคอท้ายทอยของคุณด้วยตัวกลมๆ จินตนาการว่ามีคนดึงคุณไปด้านหลัง และคุณพยายามต้านด้วยการจับเข่าไว้ต้านไว้ กลับมาตรงกลาง กดหน้าแข้งแล้วยืดหลัง อีกรอบเดียว หายใจเข้า ม้วนก้น โก่งหลัง ห่อหน้าอก มองหน้าท้อง หายใจออกกอด โก่งหลังตัวกลมๆ ค้างไว้ กดคางมาหากระดูกไหปลาร้า กลับมาตรงกลาง แล้วทุกคนลองเชยคางเงยหน้าขึ้นไป มองเพดานค่ะ เงยหน้าขึ้น ยืดอกขึ้น กลับมาตรงกลาง อีกรอบหนึ่ง เชยคาง ยืดอกขึ้น เงยหน้า กลับมาตรงกลาง เอนศีรษะไปด้านขวา ตรงกลาง เอนศีรษะไปด้านซ้าย ตรงกลาง อีกรอบหนึ่งขวา ตรงกลาง ซ้าย ตรงกลาง เยี่ยมมากๆค่ะทุกคน โปรแกรมนี้นะคะ ทุกคนทำตอนเช้าตื่นนอนก็ได้ หรือทำก่อนนอนก็ได้ ลองแบ่งเวลาให้กับตัวเองดู ฝึกทุกวัน ฝึกสม่ำเสมอ จะรู้สึกเลยว่ากระดูกสันหลังของเราดีขึ้น ความยืดหยุ่นข้อสะโพกเรามีมากขึ้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า โยคะง่ายๆกับครูจินาค่ะ